สบัยดีพ no. um, oh. ี okay. uh, uh, right. ่น okay. like. mm ้องบสุขคนนาะถ้กระตาองใกล้ีกพี่น้องนาะก็ไม่ยาเวยนี่ครับ้านนบอนพน้องน้อง็อแคสันาเขตนี่งเห็ดบุญกุ้มข่าพี่น้องเลยบุญกุ้มข่าวห้าแรกรพี่น้องเป็นต่างกองบุญสมกองนะพีนน้องนาะเห็ดทัวแจกใหม่สลังท่าใหม่พี่น้องเลยสลังท่ามันทันแล้วก็เลยออกมาเห็ดบุญท่านก็มาอยู่นนี่พี่น้องเลย อาตุ <aunque S 2> ีอาลิงโนวปุบุวะทยเนใจอยใสุไรบอัโลงโวตาาทาตาโตานาวนตาเนพี่น้องน่ Malam yang nanggelam capot hati nanggelam Langit rupali kita tiharakan Makanan suku kakak pagi Kacau-kacauan <mallan> yang dikasih Kacau-kacauan <mallan> yang นะสเด่าค่านาทีาทนแล้วพี่น้องเยก็เลยมาอยู่นี่เลยเอาตัวยาโยนมาตำบลเสบากันนบาเ็ลกี่คือสลาหงท่ามสางใหม่นอกพี่น้องเนาะท่านนแล้วพี่น้องเลยฮกะแล้วแต่ทั้งหลังทั้งลุมท่านนี่แล้วพี่น้องเยยังไหนอกพี่คือมันนะบอกพี่น้องเย มืงองเสพป o แค่สำนักเกตพรบวามีปัจจัยอยู่หนึงม่เจิพรบผูว่าหนึ่งหมื่นกมเมตุยขอบผู้ว่าหนึ่งหมื่นกิมแม่นองแป้งพับผูวามีปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นกินน 10, ที่วัตเหลือ นกกมัีบุญกุมเข่าพี่น้องเลยนี่กัเงนละสามสิบโลพี่น้องเยบ้านข้าเจ้าใหญ่รอยกว่าลังคาเฮือนเงินละสาิโลก็จะได้ไล้ต้นละต้นเติบอยู่พี่น้องเลยเพาะว่าช่วงนี้เหตุให้น้าแล้วก็มแต่บุญกุมเข่าพี่น้องเลย นั่งตน้าบัวตี้กรจยอต่อปันทิน่อแม่ละัวต่อปันต่อนั่งเล่าพบพบัวต่อปันนอันนี้คณะกรรมการจุดแทพี่น้องเลยเสียงซี tòa nhỏ to lăm gần biệt nào người hàng xa vạn ba làm bản hào nào người lẹo có tăng mày nào người วัตาเออเมลนแมนันจะมาประกอบตัประกอบอาชีพและมันก็จะทที่อาีพโอ้และก็ยิ่ดเีเออจะด้เอออาเป็นของโสลูกดรัจนปัานาีก็ว่าอะไรกนเาปัจานาก็ในนา้นปัานาท้องในท้องอาตัวสัมัันแก่วสมัสทันแก่ในรมาะที่หนัแกเดินไปัเด้อ สลาบท่านแรกเพี่น้องม่ออกับยูนิวิสมาทำบุญธมทานเหมือนยูนิวิสบเขาพี่นองคเลย จากรูบาอาจารย์บุญสันเพชรแหละนอนพี่น้องเนาะเข้ากันบอกตัวยันย้อมกับพักกันกินเข่าต่อกินเข่าซอมบี้กันในนอนเนาะทั้งลุมหนักกินเข่าย่อเข่ากันพี่นเอาไปกินดิบป่า